สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการเกษตรนวัตกรรมกับผมอาวทิดโชคเหมือนเดิมครับวันนี้เดินทางมาที่อำเภอมัญจาคีรีนะครับจังหวัดขอนแก่นครับอยู่กับพี่โยพินโยครับพี่โยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่โยนะครับเป็นเกษตรกรนะครับที่ปลูกกระท่อมนะครับกับโครงการกระท่อมเงินล้านกับบริษัท TK ทรัพย์เจริญรุ่งเรืองจำกัดครับ และพี่โยนะครับได้นำผลิตภัณฑ์นะครับจากบริษัท TK ทรัพย์เจริญรุ่งเรืองจำกัดของพวกเรามาใช้ตัวไหนบ้างพี่
อ๋อครับตอนแรกที่ผมเริ่มปลูกผมก็ฉีดเบลกอนิกพัทฉีดพ่นทางใบเพื่อให้บำรุงใบครับ พอเริ่มผมเริ่มก็ฉีดเลยทุกๆ7 วันทุก7 วันฉีดนะครับใบจะออกมานี่ใบจะใสใบจะงามนะครับถ้าฉีด
จากฉีดไปแล้วผลเป็นยังไง
ตอนนี้มันโตใบมันสวยมันงามแต่ผมมีปัญหาเรื่องแมลง
มีแมลงอีก
ครับมีแมลงเข้ามากินยอดอ่อนของมัน
แล้วทำยังไงพี่แล้วทำยังไง
นะครับ ผมก็ได้มีตัวนี้ขึ้นมานะครับ
ตัวนี้นะ
เป็น B Fighter Plus
B Fighter Plus
ครับตัวนี้มาฉีดป้องกันแมลง
อันนี้ใช้เพื่ออะไร
ฉีดป้องกันแมลงนะครับแต่ก่อนเราจะฉีดเพราะเรามีปัญหาแมลงเนี่ย
ครับ
เราต้องเอาไข่แมลงที่ยอดอ่อนนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ไปฉีด นะครับลงยอดอ่อน
ต้นเลย
พอยอดอ่อนโตไปมันจะเป็นลำต้นแล้ว
ครับ
มันจะไปแตกไข่เป็นตัวหนอนอยู่ในยอดเลยในลำต้นเลยครับ
ส่งผลยังไงกับต้นกระท่อมอ่ะ
โอ้ทำให้ใบเหี่ยวแห้ง
แก้ไขยังไง
ก็เอาตัวนี้ไปฉีด
เอาตัวนี้ไปฉีด
เอาตัวนี้ไปฉีดป้องกันไม่ให้แมลงมารบกวน
ใช้กี่วันครั้งหนึ่ง
ผมฉีดทุกๆ7 วัน
อันนี้ฉีดทุก7 วัน
ครับ
ร่วมกับ B Organic เลย
ร่วมกับเบียร์กันอีกเลยไปด้วยกันเลย
ใช้ร่วมกันแล้วเป็นยังไง
โอ้ตอนนี้แมลงไม่มารบกวนแล้ว
ไม่มีแมลงแล้ว
ไม่มีแมลงใบแหว่งมันก็ยังมีอยู่เพราะว่าเรายังเอาหญ้าไม่อยู่ครับแต่ปัญหาหนักตอนนี้ผมมีปัญหาเรื่องดิน
มีปัญหาเรื่องดิน
ครับ เอ๊ะทำไมผม
ดินพี่เป็นยังไง
ดินมันแข็งอ่ะหน้ามันเรียบ เวลาพรมน้ำเวลาฉีดน้ำเนี่ยมันก็จะชุ่มมันก็ลื่นมันเหนียว เก็บน้ำไม่อยู่ดินเหนียวดินแข็งเป็นเขาเรียกดินทามแถวบ้านเรียกดินทามก็แปลกใจว่าเอ๊ะพรมน้ำเราฉีดน้ำทุกวันทำไมกระท่อมเราไม่โต
ดีไทม์ ทำไมฮะ
เหมือนมันขาดน้ำ พอดีเนี่ยมี บีซอยพัดตัวใหม่นี่ได้มานะครับ
อันนี้คือผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดเลยครับท่านผู้ชมครับ
ตัวใหม่เลยนะครับ
นี่คือ B Soil Plus นะครับเป็นสารปรับปรุงบำรุงดินชนิดน้ำสูตรเข้มข้นครับเพิ่มด้วยกรดอะมิโนกรดฮิวมิกและสารฟลาโวนอยด์เอามาใช้ยังไง
เอามาอันนี้อัตราส่วนเรา100 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรในถังนี้น้ำ 20 ลิตรนะครับแล้วก็เขย่าให้เข้ากัน
20 ลิตร ครับ
แล้วก็ไปฉีดรอบโคนต้นห่างจากต้นประมาณคืบหนึ่ง
อันนี้ฉีดลงดิน
ฉีดลงดินให้ชุ่มเลย นะครับ
มันจะเห็นผลเหรอครับ
โอ้ ดีมากครับวันเดียวเองรุ่งเช้ามาดูนี่มีการเปลี่ยนแปลงเลย
วันเดียวเห็นผลเลย
ครับครับ
แตกต่างยังไงอะ
ก็แต่เมื่อก่อนมันดินแข็งนะครับ
เห็นผลยังไง
ดินแข็งเนี่ยน้ำมันไม่อยู่
ครับ
แต่เราฉีดทีนี้ตอนเย็น แล้วก็ฉีดน้ำไปพรมน้ำฉีดน้ำไว้
ครับ
ตอนเช้าเรามาดูนี่ดินรอบๆมันจะมือจิ้มเนี่ยยุบเลย
เฮ้ยดินเหนียวดินแข็งๆเนี่ยนะ
ดินแข็งๆนี่แหละครับ
ฉีดไปแล้วคือมันร่วน
มันร่วนเลย
มันสามารถใช้นิ้วจิ้มเข้าไปได้
ใช่ใช่แล้วมันดีตัวว่าต้นกระท่อมน่ะใบมันแตกมาสวยมากเลย
ยอดใหม่แตกออกมาพร้อม
ยอดใหม่แตกมามันขอบมันจะแดงแล้วก้านมันจะแดงเห็นโอ้ น่าจะผลจากตัวนี้แหละนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ B soil พลัสตัวนี้แหละ
อันนี้กี่วันพี่เห็นผลได้ชัดเจนเลย
โต ฉีดตอนเย็นเช้ามา เห็นผลเลย
ฉีดตอนเย็นวันนี้พรุ่งนี้เช้ามามาดูอีกทีคือรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลง
มีการเปลี่ยนแปลงเพราะเราดูเราอยู่กับมันตลอด เราสังเกตตลอดว่าทำไมกระท่อมเรามันไม่โต
ครับ
รดน้ำทุกวันก็ไม่โต
ครับ
พอได้ตรงนี้มามันเริ่มเห็น นะ B soil พลัสเนี่ย ผมจำชื่อมันให้ได้เลยตัวเนี้ย
จำขึ้นใจเลยนะ
บีซอยพลัสจำให้ขึ้นใจเลยตัวเนี้ยทำให้ดินดีมากเลยนะครับ จากดินแข็งๆเนี่ยเป็นดินร่วนซุยเลย
ครับ
นะครับ แล้วก็มีผลกับต้นกระท่อมของเรานะครับ
คือได้สองประโยชน์ในตัวเดียวกันนั่นก็คือในส่วนของดินมัน
ใช่ครับ ได้ดินด้วย
มีความร่วนขึ้น
มีความร่วนขึ้น อุ้มน้ำได้ขึ้น น้ำไม่ไหลออกจากต้น ที่สองได้ของต้นนี่เห็นชัดเจนเลย ใบออกมาใหม่นี่จะสวย แล้วก็ใบยอดใหม่จะโตเร็วมาก นะครับ ยอดที่ออกมาใหม่ๆฉัดบนสุดเนี่ย
ครับ
นะครับ จะใสและจะโตเร็ว จากเมื่อก่อนนี้ใบมันจะตกลงนะครับ โค้งลงงี้
ครับ
พอได้ตัวนี้ใบมันจะตั้งขึ้น ใบนี้เข้มชัดเลยขอบแดง ท้องเราเปิดดูในท้องมันโอ้
เห็นว่าประทับใจมากเลย
ใส ประทับใจตัวนี้มากเลยครับบีซอยพัด
ตั้งแต่วันแรกที่ใช้
ตั้งแต่วันแรกเลย
ขี้โม้หรือเปล่า
มาดูได้เลยนะครับ ห้วยน้ำแซบมันจาคีรี
แต่พี่โยประทับใจแล้วเรียบร้อย
ครับ ประทับใจแล้วตัวนี้
ครับผมถ้ามีคะแนนให้100คะแนนให้กี่คะแนนครับ
นะครับ ผมให้110คะแนนด้วยนะครับ
ให้110คะแนนครับท่านผู้ชมครับนี่คือ B Soil Plus นะครับตัวใหม่ล่าสุดนวัตกรรมคุณภาพครับจากบริษัท TK ทรัพย์เจริญรุ่งเรืองจำกัดนะครับ